สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Tasanee Boonmak นะคะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมดอกไม้สวยๆ ไม้ดอกไม้ประดับสวยๆอีกชนิดหนึ่งนั่นก็คือต้นแพงพวยฝรั่งนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกันค่ะ แพงพวยฝรั่งนะคะ เขาเป็นพืชดอกถิ่นเดียวของประเทศมาดากัสการ์นะคะ โดยในธรรมชาติแล้วนะคะ เขาจะอยู่ในสภาวะเสี่ยงที่จะเกิดการสูญพันธุ์นะคะ เพราะว่าการถางหรือว่าการเผาเพื่อทำการเกษตรกรรมนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เขาก็ได้มีการนำกลับมาปลูกนะคะ แล้วก็ได้รับการปลูกเนี่ยอย่างกว้างขวางในพื้นที่เขตร้อนนั่นเองนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ ต้นแพงพวยฝรั่งนะคะ เขาเป็นไม้ไม่ผลัดใบนะคะ ใบพุ่มเตี้ยหรือว่าพืชโตชั่วฤดูนะคะ มีความสูงประมาณ 1 เมตรนะคะ ใบเป็นรูปไข่ถึงรูปขอบขนานนะคะเพื่อนๆนะคะ ใบสีเขียวเป็นมันนะคะ ไม่มีขน เส้นตรงกลางใบซีดนะคะ แล้วก็ก้านใบสั้นนะคะ ยาวประมาณ 1-1.8 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ดอกก็จะมีสีขาวถึงสีชมพูเข้มนะคะ ที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ แล้วก็ตรงกลางดอกนะคะ ก็จะเป็นออกสีแดงนะคะ ฐานดอกก็จะเป็นรูปหลอดนะคะ เขามีผลด้วยนะคะ มีผลเป็นผลแตกนะคะ แนวเดียวนะคะ ยาว 2-4 เซนติเมตรนะคะ แต่ว่าในส่วนที่เรามาเนี่ยนะคะ เขาจะไม่มีผลเนาะให้เราได้ชมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูสรรพคุณนะคะ เรื่องของต้นพังพวยฝรั่งนะคะ แพงพวยฝรั่งเนี่ยเขาจะมีสรรพคุณทางยาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ซึ่งส่วนที่เขานำมาใช้ทำยานั่นก็คือลำต้นแล้วก็รากนะคะ ซึ่งมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะคะ ได้กล่าวไว้ว่าลำต้นและรากนี้สามารถนำมาสร้างสารอัลคาลอยด์นะคะ ได้มากกว่า 55 ชนิดนั่นเองนะคะ แล้วก็อัลคาลอยด์ที่สามารถนำมาใช้รักษาโรคมะเร็งได้ผลนั่นก็คือวินบลาสทีนนะคะ แล้วก็วินคริสตีนนั่นเองนะคะ ซึ่งสารทั้งสองนี้สามารถนำมารักษาโรคมะเร็งเม็ดเลือดนะคะ แล้วก็มะเร็งในต่อมน้ำเหลืองนั่นเองนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ รากก็ช่วยแก้บิดนะคะ ขับพยาธิห้ามเลือดนะคะ รักษามะเร็งในเม็ดเลือดนะคะ แล้วก็ในใบก็จะช่วยในการบำรุงหัวใจ ช่วยในการย่อยนะคะ หรือว่าเราจะใช้ทั้งต้นในการแก้เบาหวาน ความดัน แก้การตัวเหลืองอันเกิดจากพิษของสุรานั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของต้นแพงพวยเนาะ ซึ่งหลายๆที่นะคะ อาจจะ เรียกว่านมอินนะคะ ซึ่งแถบสุราษฎร์เขาจะเรียกนมอินเนาะ หรือว่าผักปอดบกนะคะ ทางเหนือเนาะ ส่วนแพงพวยบกนี่ก็คือแถวกทมนะคะ จะใช้เรียกต้นแพงพวยนี้ว่าแพงพวยบกนะคะ ส่วนที่เรารู้จักกันเนาะในนามแพงพวยฝรั่งนั่นเองนะคะเพื่อนๆ เป็นยังไงมั่งคะสำหรับความสวยงามเนาะ แล้วก็สรรพคุณของแพงพวยฝรั่งนะคะ มาฝากเพื่อนๆเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรายังไงก็มาเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าขอบคุณการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้โชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ